ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับเช้าวันนี้นะคะ รายการต้นไม้ใบหญ้านำท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมแปลงผลิตมันฝรั่งที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ คุณมงคลศรีวันตันนี่ถือว่ามีประสบการณ์ในการปลูกมันฝรั่งนี่นานแค่ไหนคะ
ประมาณสิบห้าปีครับ
ก็ถือว่าเป็นยุคบุกเบิก
ครับ
ที่ภาคอุตสาหกรรมโรงงานอุตสาหกรรมเขาเข้ามาเปิดในภูมิภาคนี้
ครับ คือทางบริษัทหรือว่าทางโรงงานนะครับ
ค่ะ
เขาก็ให้โควต้าของแต่ละปีนะว่าต้องผลิตประมาณเท่าไหร่ ทางผมก็หาทีมงานหรือว่าทางเกษตรกรผู้ร่วมงาน
ค่ะ
ที่ว่าอาสาจะปลูกมันฝรั่ง ก็รวมกลุ่มกันปลูก
อืม
ก็เป็นพันธุ์แอตแลนติกครับ
ค่ะ
ที่ทำพันธุ์มันกลมครับ
มันฝรั่ง
เป็นพันธุ์เฉพาะของบริษัทที่เขาเตรียมให้นะครับ การปลูกมันฝรั่งอ่ะมันฝรั่งชื่อของเขาก็บอกคือเขาต้องการอากาศที่มันค่อนข้างจะเย็นนะครับช่วงที่ปลูกก็คือช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาจนถึงกลางเดือนธันวานะครับ
ค่ะ
ที่ปลูกได้ ถ้าช้ากว่านั้นมันจะไปโดนอากาศที่ร้อนกว่า
อืม
ทีนี้มันก็จะส่งถึงผลผลิตถ้าไปปลูกช้านะฮะ
ถ้าในเขตที่ราบเราก็ควรจะปลูกที่เดือนพฤศจิกาถึงธันวานี่แหละ
ครับ
แล้วก็ไปเก็บเกี่ยวได้ก็ประมาณเดือน
ปลายเดือนกุมภาจนถึงมีนาครับ
มีนานะคะแต่ถ้าหลังจากนั้น
ต้องไปในพื้นที่ที่สูงกว่านี้คือระดับน้ำทะเลก็น่าจะขึ้นกับเจ็ดร้อยขึ้นไปนะครับ อยู่ที่อากาศถึงจะพอดีกับมันฝรั่งเขาครับ
อืม อืมค่ะ
อย่างเช่นแถวทางพบพระ
ค่ะ
ครับ ทางแม่สอดนะที่เขาปลูกกันอยู่
ค่ะ ค่ะ นี่เรามีการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงการปลูกยังไงบ้าง
แต่เดิมเราปลูกอยู่แถวคู่นะครับ คือปลูกตื้น แต่ช่วงหลังก็คือพัฒนากันมาทำมาเป็นแถวเดี่ยวนะครับ แถวเดี่ยวคือปลูกลึกขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ระบบการให้ปุ๋ยจากแต่เดิมนี่เราทำต่อไร่คือประมาณสองตันนะครับ ตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็นสามตันถึงสี่ตันต่อไร่นะครับ
อืม ค่ะ
เกษตรกรก็เริ่มหันมาปลูกมันฝรั่งเพิ่มขึ้น
ค่ะ
โดยเหตุผลที่ว่าเขาได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น รายได้เขาก็กลับเพิ่มขึ้นมา
ก็มีคุณมงคลนะคะศรีวันตันเป็นหนึ่งในแกนนำที่ช่วยสร้างโอกาสให้กับคนในท้องถิ่นนี้ได้ผลิตมันฝรั่งเพื่อเป็นรายได้เสริมหลังฤดูทำนานะคะเป็นเรื่องราวของการปลูกมันฝรั่งในเขตอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ยังอยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะมาหาความรู้กับคุณมงคลศรีวันตันในฐานะที่เป็นแกนนำในการผลิตมันฝรั่งเพื่อป้อนเข้าสู่โรงงานอุตสาหกรรมของเขตนี้กันนะคะในแง่ของสภาพดินฟ้าอากาศณพื้นที่แห่งนี้ในปัจจุบันเนี่ยกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับปัญหาเกี่ยวกับโรคของมันฝรั่งนี้มีบ้างไหมคะ
ครับมีครับ ขึ้นอยู่ที่ดินฟ้าอากาศของแต่ละปีนะครับ อย่างปีที่แล้วนี่ดินฟ้าอากาศค่อนข้างจะเหมาะสมสำหรับการปลูกมันฝรั่งครับ
เหมาะสมกับ อืม
เปอร์เซ็นต์การเป็นโรคของมันฝรั่งจะน้อยน้อยกว่าถ้าเปรียบเทียบปีนี้นะครับ
น้อยค่ะ อืม ค่ะ
โรคที่สำคัญของมันฝรั่งที่ตอนนี้ก็เป็นตัว
เจอ
late blight ครับหรือว่าโรคใบไหม้นะครับ
อืม ค่ะ
และมีอีกตัวหนึ่งคือตัวใบจุดหรือว่าตัว early blight นะครับ
อืม ค่ะ
อากาศไม่เหมาะสมนะครับ หรือว่าอากาศที่แปรปรวนเยอะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวหรือว่าเดี๋ยวมีฝนตกนะฮะตัวเชื้อตัวนี้มันจะระบาดได้ไวถ้าเกษตรกรพ่นยาหรือว่าการใช้ยาเนี่ยไม่ถูกต้องหรือว่าใช้ในอัตราที่ไม่เหมาะสมเนี่ยใช้น้อยเกินไปเนี่ยจะปราบโรคตัวนี้ไม่อยู่เชื้อราตัวนี้มันจะมีสปอร์สปอร์มันก็จะปลิวไปตามลม
อืม อืม
ตอนเช้ามาน้ำค้างตกลงมา
อืม
หมอกเหมยตกลงมาก็ไปจับที่ใบมันฝรั่งก็
อืม
อาการเกิดโรคก็จะระบาดขึ้นค่อนข้างจะระบาดไววิธีแก้คือการปฏิบัติในไร่ก็มีส่วนคือการให้น้ำ
อืม
อย่าให้น้ำเยอะถ้าตัวโรค late blight หรือว่าโรคใบไหม้ระบาดเนี่ย
ค่ะ
ถ้าให้น้ำเข้าไปเยอะเนี่ยมันจะอวบขึ้นอวบขึ้นทีนี้การพ่นยาเข้าไปเนี่ย เชื้อมันจะหายช้ากว่าครับ
อืม
แล้วก็ต้องหายาที่เหมาะสม
อืม
ที่ใช้ป้องกันหรือว่าปราบ มันจะมีสัญญาณเตือนจากแปลงที่เขาปลูกก่อนอย่างเช่นสันทรายนะครับของเขาเขาเป็นแล้วเราก็ต้อง
ค่ะ
เจอเกษตรกรในเขตของอำเภอแม่แตงผมเจอที่ไหนผมก็บอกเขา
อืม
บอกต้องระวังเนอะ
ค่ะ
โรคตัวนี้เขามาละผมก็แนะนำให้เขาใช้ยาและวิธีการปฏิบัติในการใช้ยา
อืมค่ะ
ป้องกันก่อนก่อนที่โรคจะมา
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้นะคะ จากการที่ตามขึ้นมาที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ได้พบกับผู้ผลิตพืชเศรษฐกิจหลายๆชนิดด้วยกัน ก็นำความรู้มาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับการผลิตพืชเหล่านี้ ได้ฟังเป็นประเด็น และก็เกร็ดความรู้กันเล็กๆน้อยๆนะคะ